ก็สวัสดีครับผมวัน เที่ยงเที่ยงนะเที่ยงเที่ยงวันเสาร์ที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมก็เจอกันเหมือนเดิมผมช่างก๊อฟชลบุรีนะจะรีวิวส่งงานนะครับ นี่ผมเป็น Isuzu หนึ่งจุดเก้า นะผมตัว Stealth นะครับสองพันสิบเก้านี่ลูกค้ามาจาก ปิ่นเกล้านะครับปิ่นเกล้า นี่ก็นัดเข้ามานะผมก็จัดให้เรียบร้อยผมก็จะรีวิวให้ชมนะ กระจกเดิมตัวนี้จากโรงงานก็ปรับไฟฟ้าพับมือนะครับนี่เราก็ทำเพิ่มให้มันเป็นพับไฟฟ้าโดยใช้กระจกเดิมนะครับ แล้วก็พับออโต้ให้เรียบร้อยเลยนะ ล็อกรถปลดล็อกรถนะครับ ก็ช่วยเตือนเรานะว่ารถล็อกหรือหรือเปล่านะครับ ปลดล็อก ครับ ตอนนี้ก็เที่ยงเที่ยงนะเที่ยงเที่ยงรถก็จะเยอะนิดนึงรถขายของก็เยอะ รถไอติมก็เยอะนะครับ ตัวมอเตอร์นะผมมั่นใจได้เรารับประกันให้เลยสามปีนะใช้มือพับได้นะนี่ไม่ต้องกลัว นะครับมั่นใจได้เลยนะเป็นมอเตอร์แท้แน่นอนนะ เครื่องยนต์สตาร์ทติดนะระบบไฟก็ไม่ฟ้องไม่โชนนะครับ อืม โอเคสวิตช์นะผมเป็นสวิตช์แท้เบิกนะครับสวิตช์แท้เบิกศูนย์แน่นอนนะนี่ก็กดพับเข้ามาครับ นี่ แต่มันก็วิ่งหาตำแหน่งของมันเองไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวพังนะครับสามปี นะครับรับประกันให้ ก็มีกระจกออโต้ฝั่งซ้ายด้วยนะครับลูกค้าสั่งเพิ่มนะก็จัดให้นะปกติก็ไม่ค่อยได้ทำหรอก นี่นะครับ กดครั้งเดียวนะลงออโต้ขึ้นออโต้นะฝั่งผู้โดยสารนะครับ นี่นะครับ ก็สั่งได้นะครับ ปกติผมก็ไม่ค่อยได้ทำ อันนี้ก็เป็นสวิตช์เก่า นะครับที่เปลี่ยนออก โอเคนี้เป็นกล่องนะกล่องสวิตช์ที่เบิกมาแน่นอนนะครับเบิกใหม่นะครับ นี่ก็ล็อกรถนะผมกระจกพับเก็บก็ มั่นใจได้เลยว่ารถเราล็อกแน่นอนนะถ้าเซ็นทรัลล็อกมันไม่เสียนะครับ โอเคผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสนใจก็ติดต่อได้นะ VG กระจกไฟฟ้าผมช่างก๊อฟชลบุรีนะครับ ก็ติดต่อเรียกใช้บริการได้นะไม่สะดวกมาที่ร้านนะผมก็มีบริการนอกสถานที่ครับผมขอบคุณครับ